สวัสดีครับผมพบกับสร้างอุดแล้วครับพี่น้อง พาพี่พาน้อง อยู่กลางแม่น้ำโขงครับเมื่อนี้ เมืองพลไลมองหาป่า บรรยากาศ อยู่ แก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคานครับโอ้ป่าน้อยครับ โอ้พุ่นน่ะเห็นปะ กล้องผมซูมบ่ได้พี่น้อง พุ่นน่ะติดเป็นแพเลย คันมองไงก็นี่ก็สิได้หลายอยู่มั้งนี่ มองจากเส้นพอ โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะ เป็นแพเป็นแพเลยโอ้ยางน้ำเพิ่นได้บ่ เพิ่นบ่ได้ยินพี่น้องเสียงเรือห้องถามอยู่ โอ้ยเห็นไหมยังไงสิย่างน้ำเพิ่นได้ อันนี้อยู่กลางน้ำโขงเลยครับเด้อ ผู้ใดมักลงมาเล่นน้ำเพิ่นก็ได้เล่นอยู่ดอกมั้งนี่ซ่อมเบิ่ง ป้าเพิ่นไล่ขึ้นแล้วพี่น้อง ไล่ขึ้นเป็นสายเป็นสายเลย อันผู้อยู่ข้างหน้าบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อผู้หยังบ่ พุ่นน่ะ อยู่กลางแม่น้ำโขงอีหลีพี่น้อง อันมุมนั้นเป็นแก่งคุดคูนะครับผมย่างลงมาแล้วพุ่นล่ะ วันนี้เพิ่นก็ให้เอารถลงมาได้เนาะ สำหรับผู้บ่มีรถก็ย่างนะครับ อันนั้นฟังเป็นฟังเพื่อนบ้านฟังประเทศเพื่อนบ้านพี่น้อง ฟังลาว ประเทศเพื่อนบ้าน บุ้ยพุ่นนะพี่น้องเพิ่นไหลไปฮอดพุ่น ป๊าด อาชีพประมงเนาะ ใส่มองหน่อยบ่ครับคันมองใหญ่ก็สิเข้าท่าอยู่พุ่นน่ะ ติดเป็นสายเลย ปลดสิบ่เป็นมือผมเลยบ่หลายปานนั้น ปลดทั้งวัน เลยพี่น้องเบิ่งหินกวดแม่น้ำโขงเลยพี่น้องเด้อ สะอ่อน สะอ่อนกวดแม่น้ำโขงเด้อ เบิ่งมือผมโลดพี่น้องแต่ละก้อน แต่ละก้อนมึงดู กวดน้ำโขงกำปั้นเลยเด้นี่พุ่นน่ะ นี่แต่ใหญ่ๆ น้ำก็เป็นตาเย็นดีเนาะพี่น้องเพิ่นเขาเจ้าลงมาเล่นน้ำ โอ้วิวนี่งามพี่น้อง วิวหลักล้านพุ่นเด้นี่วิวนี่ อยู่กลางลำน้ำโขงก็ว่าได้พี่น้อง น้ำมันแห้งเนาะ พุ่นน่ะวิวไหม สะอ่อนวิว อันนี้ภูลูกหนึ่งอันนี้เป็นแอ่งเนาะโอ้พอดีเลย คันมันบรรยากาศจัก5 โมงคือสิเข้าท่าพี่น้องตอนนี้บ่ายโมงกว่าสิบ่ายสองนะผมมาลงมานี่ บ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสอง ช่วงแลงๆผมว่ารถแถวนี้คือสิมีแต่หม้องจอดรถแล้วพี่น้อง แก่งคุดคู้ นี่มาอีกแล้วคันหนึ่ง แสดงว่าตกแดดร่มลมตกแน่ก็สิรถก็สิลงมาหลายนี่ซ่อมเบิ่ง ว่า เรือยาว บรรยากาศดี น่าเล่นครับ สงกรานต์หน้าแล้งนี่คนคือสิหลายคักผมว่าแก่งนี่เนาะ หลายคักเอ้า สงสัยเพิ่นกู้มองแล้วเหรอพี่น้องขึ้นมาแล้ว น้ำใส <laughs> แต่หมันเพิ่นเนาะพี่น้องบ่เต็มลำเรือแล้วติ ไปละ โอ้เบิ่งเขาเจ้ามาเล่นลงมาเล่นน้ำพี่น้อง หม้องนี้ หม้องลึกก็สิลึกแล้วผมว่าหม้องบ่ลึกก็สิ บ่ลึกเนาะ ทางพุ่นก็สิมีแพเด้พี่น้องมีแพเรือๆอิหยังนี่ล่ะเรือมั้ง ผู้ใดอยากเล่นน้ำครับพาลูกพาเต้า เล่นน้ำ ยามใสบ่เบิ่ง พุ่นแล้วพี่น้องจักใสบ่ใส โอ้เล่นเรือครับ ฝูงปลาน้อยครับ มีปลาน้อยนำ น้ำใส น้ำใสครับ แต่ย่างก็สิยากจักหน่อย เอ้า อิหยังเนาะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะบ่รู้เด้อครับนี่ เพิ่นจุดธูปเพื่อหยังเนาะนี่เนาะ ก็บ่รู้นะครับเพิ่นอาจจะไหว้ แม่น้ำคงคา ฝั่งพู้นบ่มีหาดนะพี่น้องบ่มีเดินครับมีแต่ฝั่ง ประเทศ เรานี่ล่ะมีเดินฝั่งพู้นเขาเจ้านิ่งๆอยู่ บ่มีหาดมีเดิน อันให้ถามจักหน่อยนะครับ
จ้า
ธูปเราจุดบ่ครับนี่
จ้า
อันเพื่อหยังน้อครับนี่
อาจารย์บอกให้มาจุดเฉยๆค่ะ จุดขอพรเฉยๆขอพรพญานาคเฉยๆ
ฮะ อ๋อเป็นการจุดขอพรพญานาคพี่น้อง ผมนึกว่าถือเคล็ดถือหยัง เป็นจุดธูปพี่น้องจุดขอพร
ขอพรพญานาค
พญานาคว่าซั้น ในน้ำก็สิมีพญานาคเพิ่นว่า
เอาเก้าอี้มาเนาะ
ฮะ
เก้าอี้
เอาเก้าอี้มานั่ง จะบอกเก้าอี้มานั่ง
น้ำใส
เอาเต้นกูมาไม่เนี่ยเจ๋วเต้นซีข้ากูนะ
เออ
ก้มลงมาไม่ได้กระตาปุ๊บใช่ไปตามมันนั่นเลย โบเอาอัน ใส่รถเข็นมา ว่าเรามีรถเข็นขอรถเข็นที่เราไปใส่บาตรมา
เป็นไงน้องคุณเล่นน้ำเลย
รถเข็นที่เราไปใส่บาตร
ลงเลย มีชุดมาเปลี่ยนบ่ล่ะ
ไว้ มีจุดเดียว
หื
เย็นเนาะ
มีจักชุด
เลย
มีชุดเดียว
ให้ลงแต่ขาให้ลงแต่ขา
ฮะ เอาคือวางซั่นมันแต่เหลือโตนแท้บัดนี้
ลงเบิดรถลูกเขาเครื่องมีเสียขายอยู่
เออ ลงตะขาจั่งใด
ลงเลยพี่
ลงไปอีกแล้วพุ่นน่ะ
โอ้ย
เย็นบ่น้ำเป็นตาเย็นเนาะครับ
แต่ว่าตรงนี้มันมีเทาไหม
เย็น เย็นใสว่าซั่นเขาเจ้าว่า
มันก็มี แห้ง
ก็ไปหาดน้องคอย
อืม
หาดนางคอยมันไม่มีเทา
ไม่ใช่ต้องไปหาดนางคอย ไปหาดนางคอยลูก หาดนางคอยมีขี้ทรายให้เล่นลูก
น้ำเย็นจัด น้ำเย็นจัด
น้ำเย็นจัด
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่
ไปกับตา
กับภาพบรรยากาศที่ สวยแหน่บ่สวยแหน่ก็อดสาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไปย่างไม้ขึ้นอยู่ห้อหนังคอยขึ้นสิ
กับบรรยากาศ
เปียก ขึ้นอยู่ห้อหนังคอย
ที่แก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคานนะพี่น้องเนาะ
ใครวะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่
ไอ้ไม้เพิ่งโดนลงมาแต่เราจะเดินกลับ
รับชมนะครับผมมีโอกาสก็พากันมาเที่ยวเด้อพี่น้อง หน้าแล้งคือสิเป็นตาย่างข้ามได้อยู่ดอกผมว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ